สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาวรรณ แซ่จัน จะมานำเสนอเรื่องสิทธิประโยชน์ภาษีเด็กเกิดใหม่นะคะ สิทธิประโยชน์ที่ได้รับ คนที่มีลูกอยู่ในความดูแลสามารถนำลูกไปใช้เป็นค่าลดหย่อนได้แบบเหมาคนละ 30,000 บาทต่อปี ไม่ว่าจะอยู่ในวัยเรียนหรือไม่ แต่ถ้ามีลูกคนที่ 2 เป็นต้นไปที่เกิดในปี พ.ศ. 2561 หรือหลังจากนี้ แต่เป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายจะสามารถนำไปใช้เป็นค่าลดหย่อนได้เพิ่มเป็นคนละ 60,000 บาทต่อปีค่ะ ค่าลดหย่อนตั้งแต่ปีภาษี 2560 นะคะ 1. ผู้มีเงินได้ 60,000 2. สามีหรือภรรยาของผู้มีเงินได้ 60,000 3. บุตรชอบด้วยกฎหมายของผู้มีเงินได้หรือบุตรชอบด้วยกฎหมายของสามีหรือภรรยาของผู้มีเงินได้คนละ 30,000 บาท 4. บุตรบุญธรรมของผู้มีเงินได้คนละ 30,000 บาท แต่รวมกันต้องไม่เกิน 3 คน 5. บุตรจริงบวกบุตรบุญธรรมจำกัดจำนวนไม่เกิน 3 คน หักลดหย่อนบุตรอย่างไร ในกรณีผู้มีเงินได้มีทั้งบุตร 1 และบุตร 2 หักลดหย่อนสำหรับบุตรให้นำบุตรตาม 1 ทั้งหมดมาหักก่อนแล้วจึงนำบุตร 2 มาหัก เว้นแต่ในกรณีผู้มีเงินได้มีบุตร 1ที่มีชีวิตอยู่รวมเป็นจำนวนตั้งแต่ 3 คนขึ้นไป จะนำบุตร 2 มาหักไม่ได้ แต่ถ้าบุตร 1 มีจำนวนไม่ถึง 3 คนให้นำบุตร 2 มาหักได้โดยเมื่อรวมกับบุตร 1 แล้วต้องไม่เกิน 3 คน ข้อสังเกตจะนับจำนวนบุตรหลักตามเดิมค่ะ นี่คือตัวอย่างหลักเกณฑ์การลดหย่อนบุตรคนที่ 2 เป็นต้นไปนะคะ หลักเกณฑ์การลดหย่อนบุตรคนที่ 2 พรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากรฉบับที่ 46 มาตรา พ.ศ. 2561 แก้ไขมาตรา 47 วงเล็บ 1 วงเล็บคควาย วงเล็บ 1 แห่งประมวลรัษฎากร การใช้สิทธิหักลดหย่อนบุตรสำหรับการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา มาตรา 47 วงเล็บ 1 วงเล็บคควาย วงเล็บ 1 แห่งประมวลรัษฎากรมีดังต่อไปนี้ 1. ผู้มีเงินได้ใช้สิทธิหักลดหย่อนบุตรชอบด้วยกฎหมายของตนเองหรือของสามีหรือภรรยาที่เกิดก่อนปี พ.ศ. 2561 ได้คนละ 30,000 บาท 2. ผู้มีเงินได้ใช้สิทธิหักลดหย่อนบุตรชอบด้วยกฎหมายคนแรกของตนเอง หรือสามี หรือภรรยาที่เกิดในหรือหลังปี พ.ศ. 2561 ได้คนละ 30,000 บาท 3. ผู้มีเงินได้ใช้สิทธิหักลดหย่อนบุตรชอบด้วยกฎหมายตั้งแต่คนที่ 2 เป็นต้นไปของตนเอง หรือของสามี หรือภริยาที่เกิดในหรือหลังปี พ.ศ.
2561 เป็นต้นไปได้เพิ่มอีกคนละ 30,000 บาท 4. การนับลำดับบุตร เพื่อใช้สิทธิหักลดหย่อนบุตรคนที่ 2 เป็นต้นไป ให้นับเรียงลำดับบุตรทุกคนไม่ว่าบุตรคนนั้นจะมีชีวิตอยู่หรือไม่ก็ตาม 5. การนับลำดับบุตรเพื่อใช้สิทธิหักลดหย่อนบุตรคนที่ 2 เป็นต้นไป ให้นับบุตรของตนเองก่อนตามลำดับ แล้วนับบุตรของสามีหรือภริยาตามลำดับหากมี และ 6. บทบัญญัติตามมาตรา 47 วงเล็บ 1 วงเล็บคควายวงเล็บ 1 แห่งประมวลรัษฎากร ที่แก้ไขเพิ่มเติมให้บังคับใช้สำหรับเงินได้พึงประเมินประจำปีภาษี พ.ศ. 2561 ที่จะต้องยื่นรายการในปี พ.ศ. 2562 เป็นต้นไปค่ะ นี่คือตัวอย่างมาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนการมีบุตรนะคะ การลดหย่อนภาษีการค่าฝากครรภ์และค่าคลอดบุตร 1. ค่าใช้จ่ายต้องเป็นค่าฝากครรภ์และค่าคลอดบุตร 2. ค่าฝากครรภ์และค่าคลอดบุตรหากไม่ได้จ่ายในปีภาษีเดียวกัน ในกรณีที่ฝากครรภ์ปีนี้และคลอดปีหน้า สามารถใช้ลดหย่อนตามปีภาษีที่ใช้ แต่เมื่อรวมกันแล้วต้องไม่เกิน 60,000 บาท 3. เอกสารเพื่อขอใช้สิทธิ์ใบรับรองแพทย์ ใบเสร็จรับเงิน หรือหลักฐานอื่นที่แสดงว่าผู้มีเงินได้หรือคู่สมรสได้จ่ายค่าฝากครรภ์และค่าคลอดบุตร และ 4. สามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ 1 มกราคม พ.ศ. 2561 เป็นต้นไปค่ะ กฎกระทรวงฉบับที่ 338 พ.ศ. 2561 นะคะ เพิ่มวงเล็บ 99 ของข้อ 2 แห่งกฎกระทรวงฉบับที่ 126 พ.ศ. 2509 ลดหย่อนค่าฝากบุตรและค่าคลอดบุตรของตนตามที่จ่ายจริงไม่เกิน 60,000 บาท สำหรับการตั้งครรภ์แต่ละคราว ผู้มีเงินได้หรือคู่สมรส สำหรับที่จ่ายตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2561 เป็นต้นไป ยกเลิกค่าการศึกษาบุตร 2,000 บาท อายุไม่เกิน 25 ปี และยังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยหรือชั้นอุดมศึกษา เป็นผู้เยาว์ ศาลสั่งให้เป็นคนเสมือนไร้ความสามารถ ผู้มีเงินได้ที่ไม่ได้รับยกเว้นตั้งแต่ 30,000 บาทเป็นต้นไป บุตรบุญธรรมหากได้ในฐานะบุตรบุญธรรมได้แต่ฐานะเดียวค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ